สวัสดีค่ะ นี่คือพระพุทธพัฒนประชานาถเป็นศูนย์ยึดเหนี่ยวจิตใจของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช วันนี้เป็นการอบรมโครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อย คน สิบ อำเภอ เป็นรุ่นที่ เจ็ด แล้วค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ค่ะ รู้สึกยังไงที่ได้เข้ารับการอบรมในวันนี้บ้างคะ
เออตื่นเต้นนะอย่างน้อยๆเอ่อได้ทำตัวกลับมา เป็นเป็นเด็ก จะได้ถอดหัวโขนความเป็นนายอำเภอออกไป แล้วก็คาดว่าคงจะได้พบปะเพื่อนคุยแล้วก็คงจะมีประสบการณ์อื่นๆอีกหลายเรื่อง
แล้วท่านคาดหวังว่าจะได้รับอะไรกลับไปไหมคะ
อย่างน้อยๆผมว่าที่ได้แน่ๆคือการเรียนรู้การทำงานเป็นทีม หนึ่งนะแล้วก็สองคงได้ ประสบการณ์ ในการใช้ชีวิต ชีวิตนอกราชการอ่ะนะ เพิ่มเติมขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามัน ทุกคนต้องกลับไปเป็นคนธรรมดาต้องถอดตำแหน่งหน้าที่ออก ประมาณนั้น
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณ
ไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์มี ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา แผ่นดินท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบจอบตเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายเด็ดขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดท ก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโชติไทยเกิดผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ่าสำหรับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะลุงชวดมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับในการเป็นตัวแทนของอำเภอพระแสงในครั้งนี้อยู่ในเจ็ดเครือข่ายนะครับการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนในครั้งนี้ผมคิดว่าผมจะนำความรู้จาก วิทยากรที่ได้มอบหมายให้นะครับจะพาไปพัฒนาต่อยอด ในพื้นที่อำเภอพระแสงแล้วก็จะขยายผลในในทุกๆตำบลของอำเภอพระแสงให้ สามารถ กลุ่มเป้าหมายมีความเป็นอยู่ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณนะคะ
สู้งานผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่
สาม สอง หนึ่ง